แล้วก็ ลงวางกันได้เลยนะครับ กุ้งไม่ยอมหรอก กุ้งติดแล้วนะครับสดจากแม่น้ำเลยนะฮะ เราจะ ละลอบ เพื่อนๆ <coughs> สวัสดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไป ดักลอบ กันนะฮะ วันนี้ก็ ดักไว้ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละไม่ดักไว้ไกล อะไรก็อยู่แถวบริเวณหน้าบ้านของเรา ก่อนนะครับ เข้าไปดูกันว่าจะมีตัวไหมดูกันไป นี่อันนี้ก็เป็น บ้านเราเนาะ หน้าบ้านเลย ดูดิ น้ำหลาก ก็จะได้ มากน้อย มาดูซิว่าได้อะไร หรือเปล่า นี่ก็ได้กุ้ง หนึ่งตัว แล้วก็ได้ปลากุ้งหลายตัวอยู่แล้วก็ปลา หางแดงปลาตะเพียนหางแดง แล้วก็จะถอดแล้วก็ จะใส่ไอ้นี่เรา ผูกไว้ยังไง ค่อนข้าง กุ้งไม่ยอมร้อง กุ้งบ้า กุ้งติดอะไรไม่รู้ กุ้งมาสองตัว ตัวค่อนข้างเขิมกัน เรียบร้อย อันนี้ก็ใส่เดี๋ยวค่อยเอาเหยื่อมาใส่ พอดีวันนี้ ไม่ได้เอาเหยื่อมา นี่ก็ได้ปลาตะเพียน กุ้งน้อย หนึ่งตัวนี่ตัวนี้ ตัวใหญ่พอสมควร นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง กุ้งหน้านี้จะเป็นกุ้งที่ค่อนข้างจะเขาเรียกไอโก นะฮะก็จะมีกล้ามใหญ่ตัวก็จะผอมหน่อยเพราะช่วงนี้เขาเป็นช่วง หาผู้สาวเนาะ ตัวก็จะไม่อ้วนมาก แต่จะเป็นปลาตะเพียนนี่ ปลาตะเพียนค่อนข้างเยอะ เราก็ใส่ไปข้างใน นะฮะ ปลาตะเพียน อันนี้ก็เป็นกุ้งตัวน้อยเราก็จะเลี้ยงต่อ ถ้าตัวไม่ใหญ่มากเราก็จะเลี้ยงต่อ ให้น้องๆเขาอยู่ตรงนี้ก่อน ไปเดี๋ยวเราไป อีกที่หนึ่ง วันนี้ก็ ดักสองที่ เบาๆ กันเดี๋ยววันหลังก็จะพา เพื่อนๆมา ดักละเขาเรียกว่า กลับ นะครับ กลับด้วย ก็จะเป็นใช้ปี๊บ มาเป็นที่ดักปลาก็จะได้พวกปลากดปลาขยง กุ้งก็ได้นะนี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง พอดีเมื่อเช้า อาเขาได้ เก็บไปแล้ว พอดีเมื่อเช้าอาเขาเก็บไปแล้ว เนี่ย พอดีมันยังไม่ได้ใส่ มันปิดเองแต่ไม่ได้นี่นะฮะ เรียกปี๊บดัก กุ้งดักปลา พอดี เมื่อเช้าอาเขาเก็บไปแล้ว นี่ มาเดี๋ยวก็จะไปอีกที่หนึ่ง รออีกใบหนึ่งนะครับ ไปดูกันว่า เธอมีตัวหรือเปล่า นี่ก็พอ หากินแล้ว ไอ้อันหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่ง ได้ <coughs> นี่จะโล่งหน่อย อันนี้ไม่ค่อยรก อันนี้ไม่รก เดี๋ยวอันนี้มาลุ้นอีก รอบอีกใบหนึ่งนะครับ ดี เนื่องจากเอากล้องมาถ่ายด้วยเนาะ มันก็จะดู แบบ คกแกกคกแคกหน่อย งานก็จะทำ ไอ้รูปก็จะถ่าย แต่ไม่เป็นไร ก็คือเผื่อเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ อุปกรณ์มันยังไม่นิ่งเนาะ เดี๋ยวอุปกรณ์นิ่งก่อน เดี๋ยวในอุปกรณ์พอนิ่งปุ๊บเราก็จะสะดวกแล้ว อันนี้ต้องค่อยๆทดลองดูว่า เอ๊ะ ประมาณนี้มันได้ไหม อันนี้ได้ไหมเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาดูกัน ไป สิ อีกตัวไหมเนาะ โอ้ย โอ้โห อุ้ย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ มันคือปลาอะไรอ่ะ โอ้ มันคือปลาอะไรอ่ะ โอ้ เยอะเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยว ตัวใหญ่เลย ไอ้ อะไร เดี๋ยวไปให้เขา ไอ้ขาขยงมันก็ชอบติด ขยง โอเค วันนี้ก็ ถือว่า ประกอบการดีเยี่ยม ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ กลับท่าน้ำกัน ไอ้นี่แหละ นี่ แค่หากินหน้าบ้านก็พอกินแล้ว ปลาก็พอ มีอาหารได้รับประทานกันครับ ดูว่าเรา ได้อะไรกันบ้าง มาเดี๋ยวไปดูว่าได้ปลาอะไรกัน นี่เฮ้ยโอ้ย นะฮะ อันนี้ หนึ่งตัวแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลา ตะเพียนทอง นะฮะ เป็นปลาตะเพียนทอง ปลากระสร้อย เนี่ย ปลาสร้อย ปลาตะเพียนทองเยอะเชียวนี่ปลาสร้อยเดี๋ยวเอาไปทำลูกเหยื่อได้ เอาไปทงปลาได้ ปลากระสร้อยนี่ นี่ นี่ เยอะเชียว ปลากระแยง ปลากระแยง แล้วก็ กุ้ง อุ้ย นี่ ก็นี่ไม่รู้ปลาอะไรแต่ไปถามเขาว่าปลาอะไร ปลาอะไรต่อปลาอะไร ฮะ เต็มเลย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ขัด อันนี้ทำตากให้หน่อยดิ
ปลาพรม ปลาพรม
ฮะ
ปลาพรม กุ้งหาง
เนี่ยนะ
อืม
ปลาพรม
อืม กุ้งพรมกุ้งพรมได้
เค็ม
อืม ด้วยกุ้งตัว
นี่
กุ้งแก่
กุ้งแก่ ใส่ไว้เผื่อ
น้ำขัง
เฮ้ย ตายวะ
ตายเลย
อ้าวเว้ยได้ ตายซะแล้ว
อืม
เฮ้ยโอ้ยนี่ไม่ตายเว้ยไม่ปล่อย มีอีกตัวนะ อะไรเนี่ย
เนี่ย
แยง ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ว้า กดตัวน้อยปล่อยเถอะ ฮะ
เออ
อ่ะอันนี้ไว้ ทำมาทำ เฮ้ยปลานี่เยอะนะปลาสร้อย ฮะ
ไป
ปลาสร้อย
อืมอืมเอาคง
ฮะเหรอ อัน นี้คือปลากดตัวน้อย เล็กไป เราก็ปล่อย ให้เขาไปโตนะครับไปลงไป ไปตัวน้อยดูเธอเนี่ย ไป ไป อุ้ย อันนี้ก็ลูกกุ้ง ปล่อยไว้ให้อยู่นี้ นะครับ นี่เป็น <coughs> ที่อนุบาล พันธุ์ป่าเรา ร้อย แล้วดักไปรุ่นได้ไหม นี่มันเข้ามาไงเต็มวะ ปลานี่เอาไปทอด หาหน้าทาน้ำยาให้ปลานี่
ข้าวโพด
สดจากแม่น้ำเลยนะฮะ อะไร เพิ่งลงเมื่อกี้นี่